ครับ สวัสดียามแลงครับ มื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเมนูนึ่งปลาล่ะครับ เริ่มแรกก็ตำเครื่องก่อน ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้งครับ จะได้หอมๆ จักหน่อย ปลามาบัดนี้ ก็สิได้หมักปลาก่อนครับจักหน่อย รสดี เครื่องที่ตำไว้แล้วครับ ใส่ลงไปครับ รสดีกับอิหยังล่ะ น้ำมันหอย เฮ็ดไปซะละพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ แต่ละมื้อละเว็นบ่ฮู้สิกินหยัง เราก็ใส่เครื่องลงไปก็คนให้เข้ากันเด้บัดนี้ คนให้เข้ากันจักหน่อย หมักทิ้งไว้ประมาณจัก 5 นาทีนะครับ บ่โดนดอก หมักไปเรื่อยๆ พอมีแฮงเพิ่นว่า <laughs> เอ้ย บ้านเฮานี่ก็กินง่ายเด้อครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆ นึ่งปลาบ้านเฮานี่แหละครับ พร้อมแล้วก็ตั้งหม้อ ใส่ซึ้งครับ ใส่ซึ้งต้มน้ำ นี่แล้ว ที่เราเตรียมไว้ เอาลงไปครับ เอาลงไปให้เรียบร้อย สิมีผักมาเด้บัดนี้ มื้อนี้ก็ได้ดอกแคครับ ตลาดครับ บ่ได้ปลูกไว้ ดอกแคบ่มีครับ ปลูกไว้แต่บักนาว ผักบุ้ง คะน้า กวางตุ้งครับ ที่ปลูกไว้เอง แต่ดอกแคนี่ก็ได้มาจากตลาดแล้วครับ ซื้อเข้ามา 10 บาทครับ บ่แพง บ่แพงจักหน่อยเด้ มื้อนี้ผมก็จะใส่เป็นดอกแคกับผักกาดขาวครับ ใส่พอประมาณนี้แหละ ใส่เข้าไปมันเต็มถาดครับ เสร็จแล้วบัดนี้ก็ โดยประมาณก็ปิดฝาเด้บัดนี้ครับ รอมันสุกบัดนี้ครับ บัดนี้สุกแล้วเด้บัดนี้ ประมาณ 20 นาทีนี่แหละครับ นึ่งไว้แป๊บเดียวครับ ได้กินแลงแล้ว นี่หน้าตาเป็นไงครับ พอใช้ได้บ่พี่น้อง เอาครับ เรียบร้อยครับ นึ่งปลาบ้านๆ นี่แหละ บ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยัง เสร็จเรียบร้อยครับ